ยินดีต้อนรับเข้าสู่ stream ของ tkbo นะครับ ยังอยู่กันในเกมนี้แหละ RuneScape นะครับ เกมแนว อาร์ พี จี ผจญภัย Open World ในโลกแฟนตาซียุคกลาง ไปไหนดีวะนี่ quest อันนี้อะไร The Restless Ghost ไปคุยกับอะไรอะ Father หลวงพ่อ เอริก ในโบสถ์คริสตจักรทางทิศตะวันออกของลัมบิด ปราสาทลัมบิด นี่เป็น quest ยุคที่ห้า และเป็นอะไรวะ ก่อนที่จะพระเจ้าจะกลับมาที่กีรินอร์ เป็นเรื่องราวนี่มา น่าเอาไปแข็งนะครับ เสร็จเลยอะ ไปที่ลัมบิด นี่ครับ เลดเลสโกด เอาละไปเดี๋ยวไปตาม quest เลยนะครับ นี่มาหาหลวงพ่อ นี่ไงหลวงพ่อ เออเล็ก ยินดีต้อนรับสู่โบสถ์คริสตจักร ซาลาโดมินนะครับ ใครคือซาลาโดมิน อ๋อ คุณได้ยิน เราพระเจ้าของซาลาโดมินใช่ไหม ใครเขาสร้างกองกำลัง ของพระเจ้านี่ ในโลกนี้ ฉันไม่สามารถ เชื่อคุณ และเพิกเฉย นี่คือพระเจ้า ด้วย มากกว่าผู้ติดตามทั้งหมด และที่ Late in part of the world อะไรไม่รู้ เขาจัดการพวก Evil Samurok ในศึกของลัมบิด ไก่ไก่ ไก่ๆเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อไม่นานมานี่มั้ง และ Defend ก็คือปกป้องพวกเราจาก เหล่าปีศาจ โอ้ แดดซาลาโดมิน นั่นคือซาลาโดมินนั่นเองนะครับ นั่นเท่านั้น นั่นคือเท่านั้นหนึ่งเดียวของซาลาโดมิน หมายความว่าซาลาโดมินนั่นคือหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ ใช่ ฉัน โอ้ เข้าใจแล้วที่คุณ ที่คุณพูด ขึ้นมาทั้งหมดนั่น บางสิ่งที่คุณพูดมา เอ่อ ถามไปแล้วนะครับว่าซาร่ารูบินคือใคร แล้วคำถามต่อไปคือสถานที่ที่ดีแห่งนี้ คุณมาอยู่สถานที่แห่งนี้ ที่ดีแห่งนี้ได้ไง มันคือไม่ มัน มันไม่ใช่ มันคือการสร้างข้ามควาสองทศวรรษที่ผ่านมา อ๋อ แล้วไงต่อครับ ฉันกำลังมอง มองหา quest อยู่ นี่ไง อ่า น่ะ โชคดีแล้ว ฉันต้องการใครบางคนที่จะมาทำ quest ให้ฉัน มาแล้วนะครับ นี่ Restless Ghost ก็รายละเอียดบอกว่าให้มาคุยกับหลวงพ่อเอริกนะครับ ที่ในโบสถ์ ในโบสถ์คริสตจักรทางทิศตะวันออกของลัมบิด ของปราสาทลัมบิดนะครับ แล้วก็ Combat Fetching Level Level เจ็ด นะครับ Skeleton Warlock อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ รับ quest นะ ขอบคุณปัญหานี่คือมันมีว่าผีที่อยู่ใน graveyard ที่อยู่ในสุสานนะครับ เอ่อ แค่ทางใต้ของ เอ่อ ทางโบสถ์เรานี่แหละนะครับ ฉันจะชอบ ฉันอยากให้คุณ อ่า เก็บ rid of it rid คืออะไรวะ กำจัดนะครับ อ๋อ ต้องให้กำจัดพวกมันนะครับ พวกผีอะไรพวกเนี้ยนะ โอเคได้ครับ หลวงพ่อ เอ่อ หลวงพ่อไปด้วยกันไหมอะ คุณต้องการที่จะช่วย ต้องการช่วยเพื่อนของฉันนะ เอ่อ ไปไป <laughs> หลวงพ่อ หลวงพ่อเอิร์ธนี่นะครับ โดนผีกัดไง หลวงพ่อบอกว่าเขาปัจจุบันนี้เขาอาศัยอยู่ใน shack shack คืออะไรครับ กระท่อมหรือไง เพิงแหม มันเป็นเพิงเล็กๆนะครับ อยู่ทางใต้ของลัมบิด อ่า หนองน้ำลัมบิดทางใต้นะ ไก่กับโค้ดชายฟัง อ๋อ ไก่กับชายฟังนะครับ โอเคนะครับ ชื่อของฉันคือหลวงพ่อเอลิกนะ ชื่อของหลวงพ่อเองนะ กรุณาเจอฉัน กลับมาเจอฉันนะ ที่นี่แหละนะฮะ ดูแลตัวเองนะฮะในการท่องไป ที่ที่สแวมอ่ะที่หนองน้ำนั่นนะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ ไปที่นั่นถึงที่นั่นแล้วนะครับ แค่ตาม ส่วนของ ทิศทางใต้นะ ไปตามส่วนของทางใต้ ตรงไปที่สุสานนะครับเก็บยานนะ ฉันจะโอเคขอบคุณนะครับ ฉันจะทำตามนั่นนะ เอาละตอนนี้ก็คือให้ไปที่หาหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรสักนั่นแหละ ไปทางทิศใต้นะครับ เอาละตอนนี้ quest มันขึ้นมาแล้ว ที่ minimap นะ ขึ้นเป็นแบบพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ พื้นที่ของภารกิจที่เราทำก็ อยู่ในกรอบนี่แหละ มืดเลยนะตรงนี้ ไปครับ เราไปหาหลวงพ่อเพื่อที่เป็นเพื่อนของเขานะ ชื่ออะไรวะ ลืมไปแล้ว นี่มันจะเป็นเพิงนี่คือเพิงหรือไง น่าจะเป็นที่นี่หรือเปล่าครับ ประตูมันอยู่ทางเนี้ยนี่ไงโหมองไม่เห็น สวัสดีครับ หลวงพ่อ เอิร์ธนี่ หลวงพ่อเอิร์ธนี่ เจอหน้าบอกไปไกลฉัน ฉันอะไรอะ meditating ดูหลวงพ่อหัวฟูเลยนะ มีไหมครับหลวงพ่อมีไหม เมดิ นั่งสมาธิ <laughs> นี่หลวงพ่อนั่งสมาธิเลยครับเนี่ย ฉันบอกว่าให้ไปไงฉันบอกว่าให้ไปหลวงพ่อบอก โอเคโอเค โอเคโอเคชื่อชื่อบอกว่าจะบนอะไรนักหนา นะครับ หลวงพ่อนี่ขี่บนเหลือเกินไปให้ไกลฉันจะนั่งสมาธิอยู่นี่ หลวงพ่อเอริกส่งฉันมาให้คุยกับคุณนะ ฉันจะ คุยดีกว่านี้ถ้าคุณ บอกก่อนหรือไง What had he got เขามีอะไรให้ ให้ช่วย ในเวลานี้บอกว่า มีผีมาคอยรบกวนอยู่ที่สุสานนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โห The Silly Fool โอ้ นี่มัน นี่มันเรื่องราวงงๆอีกแล้ว ฉันอาศัยอยู่นอกเมือง อาศัยอยู่ในเมืองสำหรับห้าเดือน แล้วก็เริ่มมีปัญหาสัญญาณอะไรสัญญาณอะไรครับ สัญญาณอะไร หลวงพ่อได้รับสัญญาณบางสิ่งนะ ดี ฉันไม่สามารถกลับไปได้ แล้วก็นะครับ ฉันไม่สามารถกลับไปได้ และฉันต้องสะเดาะเคราะห์มัน ก็คือไม่สามารถออกไปได้นะ เป็นเวลาสองปีต้องอธิษฐาน แล้วก็ประมาณว่านั่งสมาธิอยู่ที่นี่นะครับ หลวงพ่อจะ หลวงพ่อจะทำอะไรต่ออ่ะ ฉันจะบอกคุณละกันนะ ว่าฉันสามารถทำให้มันผ่านได้ยังไง อ่า หยิบพระเครื่อง เครื่องรางขึ้นมา หยิบพระเครื่อง amulet นะครับ นี่นะ ได้ amulet มาแล้วนะครับ Father Father เออร์นี่ให้ ให้เครื่องรางมานะ amulet นี่มัน นี่มันคือผีบอก เครื่องรางผีบอก <laughs> Ghost Speak โอเค นี่มันคือเครื่องรางผีบอกนะครับ มันสามารถเรียก เรียก เอ่อ เรียกนั่นได้ เพราะว่าเมื่อไรที่คุณสวมใส่มันนะ คุณสามารถพูดกับผีได้เย็ดเข้พูดกับผีได้ด้วย แล้วก็มีผีมากมายถึงวาระนะฮะ ยังเลยมีผีมากมายนะครับ ที่จะถึงวาระเตรียมตัวเข้ามาในโลก เพราะว่าพวกเขานะครับ มีบางอย่าง important นะครับ มี มีความสำคัญ มีงานสำคัญบางอย่างนะครับ ต้องออก แล้วก็ uncomplete นะครับ ไม่สำเร็จนะ ถ้าคุณรู้นะครับ ถ้าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับ อ่า ทัก ถ้าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับงานนี้ คือคุณสามารถ สามารถกำจัด ไอ้ผีเรานี่ ผี ผีนี่นะ ฉันไม่สามารถทำและก็ อ่า การันตีให้ได้ คุณตัดสินใจ มันอยู่ที่ตัวคุณนะฮะ อยู่ที่ตัวคุณ แต่ว่ามัน มันอาจจะดีสำหรับตอนนี้นะ มันอาจจะดีสำหรับตอนนี้นะครับ เอาไป หลวงพ่อบอกเอาไปเถอะ ขอบคุณครับหลวงพ่อที่ให้มาลองนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ กดใส่ไปนะครับ อยู่ในตัวแล้วนะครับ นี่ได้ Ghost Speak Amulet นะครับ เครื่องรางผีบอกเด็ดแค่ เอาละ แล้วเราไปไหนต่อ เราก็ต้องไปกำจัดที่ graveyard นะครับ สุสานเนาะ ไปครับ อยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ในเนี่ย ก็มาที่หลวงพ่อหรือเปล่าครับ หลวงพ่อมาแล้ว ผมมาแล้วครับ คุณได้ คุณได้กำจัดผีมาหรือยัง เอ่อ ฉันไปคุยกับหลวงพ่อเออร์นี่มานะครับ เขาให้ เขาให้ฉันมานี่ เอ่อ เครื่องราง สนุกอะไรมันก็ไม่รู้ เครื่องรางนะครับ คุยกับผีได้ เออ เครื่องรางนี่มันสนุกเหรอ <laughs> ให้เอาเววันเดอร์เลตนะครับ What that amulet นั่นมันคือเครื่องราง มันจะดี ฉันเชื่อว่ามันใช้ได้ บอกฉันเมื่อไรที่คุณ กำจัดผีนะ นะครับ ก็อ่ะ ลงไปกำจัดผีนะ บอกว่าได้เครื่องรางมาแล้วนะ โอ้ย โลงศพอยู่ไหนวะ ให้ไปคุยกับผีที่โลงศพ อยู่ตรงไหนวะน่ะ ตรงไหนวะ นี่อะ นี่ไงโลงศพ โอเค Open Coffin <laughs> นี่ไงคุยกับผีครับ หน้าตาผีเป็นไงวะ เอาละ ใช้เครื่องรางนะครับ ในการพูดคุยนะครับ สวัสดีผีเป็นไงบ้าง เออ ก็ดีอะนะ จริงๆแล้วก็ดีแหละ เออ แล้วตอนนี้มีปัญหาอะไรไหม อืม ฉันแค่ อยากจะเข้าใจว่า ฉัน อยากจะเข้าใจในคำพูด ในสิ่งที่พูด อือฮึ อ่า แล้วตอนนี้บอกฉันหน่อยว่ามีปัญหาอย่างไร บอกปัญหานี้สิ ว้าว นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย Incredible นะครับ ฉันไม่สามารถ expect ไม่คาดหวังว่าใครจะมาเข้าใจฉันหรอก อ๋อ โอเค โอเค ฉันเข้าใจคุณแล้วนะ แต่ แต่ถ้าคุณมีไอเดียใด ทำไมคุณถึงมีวาระที่จะเป็นผี ดี ฉันไม่แน่ใจ ฉันควรจะคิดว่า เพราะว่าฉันสูญเสียหัวไป อะไร คุณไม่ไม่ ฉันหมายถึงว่าในร่างกายจริงๆของฉัน ถ้าคุณมองเห็นโลงศพสิ คุณจะเห็นศพ สุดท้ายฉันคิดว่าฉันจำได้ เอ่อ มีการโจมตี โจมตีโดยวอลล็อก ขณะที่ฉันกำลังขุดแร่อยู่ เอ่อ ตอนที่เป็นคนไง มันจะเป็นขุด ขุดแร่ทางใต้ ของ ของอะไร ของสุสาน โอเค ฉันเข้าใจ ฉันจะไปเอาหัวกะโหลกของคุณกลับคืนมา <laughs> นะครับ พักให้สบายอยู่ที่นี่เถอะนะ เดี๋ยวจะไปเอามาให้ ให้ไปเอา หัวกะโหลกอะไรของมันวะ นะ หัวกะโหลกนะครับ ตามหานะครับ จุดขุดแร่นะครับ เอ่อ on the coast south of Lambit for the Ghost School นะครับ ไปหาที่จุดขุดแร่ แล้วก็ น่าจะเจอหัวกะโหลกอะ หัวกะโหลกของผีตัวเนี้ย ไปครับ ไป มันมีที่ขุดแร่อยู่ตรง ในพื้นที่เนี่ย มีอยู่ ชายฝั่ง จุดที่ขุดแร่ มันไม่ให้เรามาขุดแร่หรอก มันอาจจะมาหาของ เซิร์ชล็อก ตรงนี้ป่าวะ You take the skull from the pile of rock. เอ้า อะไรวะ เอาจัดการไปแล้วนะครับ เจอแล้วนะ หัวกะโหลก หาตั้งนาน หาตั้งนาน มันอยู่ตรงก้อนหินนี่เอง ผมนึกแล้วว่ามันไม่ใช่มาขุดแร่หรอก มันต้องค้นค้นหาครับ เอาละ เดี๋ยวเราก็ เจอหัวกะโหลกแล้วใช่ไหม เราก็กลับไปคุยกับคุณผีนั่นนะ ไปคุยกับผีนะ ไป เจอแล้ว ทิศเอ้ย บุย There are skeleton without skull in here. Put the skull in the coffin. หยิบหัวกะโหลกใส่เข้าไปในโลงศพ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ Release ปลดปล่อย ขอบคุณ stranger ขอบคุณนะครับ มันเรียกเราว่า stranger ละ stranger แปลว่าอะไรครับ คนแปลกหน้า อ๋อ โอเค ปลดปล่อย ขอบคุณคนแปลกหน้า ที่ปลดปล่อยนะครับ ฉันถูกปลดปล่อยไปแล้ว ผีได้ไปอยู่ที่ชายฝั่ง ขึ้นไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ quest นี้นะครับ You have complete คุณสำเร็จการปลดปล่อยผีเรียบร้อยนะครับ Restless แปลว่าอะไร Restless คุณได้ปลดปล่อยผีที่กระสับกระส่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับ quest นี้นะครับ ผีกระสับกระส่าย